นโยบายการค้ารอบใหม่เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับเศรษฐกิจสหรัฐมาก เพราะว่าในที่สุดเนี่ย supply chain ต่างๆเนี่ยอาจจะต้องย้ายกลับไปอยู่ที่สหรัฐ เพราะว่าสหรัฐถ้าใครไม่ย้ายกลับมาอยู่ ถ้าเป็นธุรกิจหรืออุตสาหกรรมที่สหรัฐต้องการเนี่ยก็จะมีการขึ้นภาษีนะครับเพื่อให้งานเกิดการจ้างงานขึ้นมาในในประเทศอเมริกา เพราะฉะนั้นอย่างธุรกิจอย่าง auto อย่างรถยนต์เนี่ย supply chain ที่ไปอยู่ที่แคนาดาหรือเม็กซิโกหรือประเทศอื่นเนี่ยอาจจะต้องถ้าอยากขายในอเมริกาอาจจะต้องย้ายไปอยู่ในอเมริกา แล้วก็มีงาน manufacturing ต่างๆ งานด้านการผลิตที่อเมริกาอยากให้กลับไปคือใน long term เนี่ยมันน่าจะทำให้ เศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือมีการลดการขาดดุลการค้า ก็คือถ้าเราการขาดดุลการค้าก็คือประเทศอื่นๆ อาจจะต้องมีการซื้อของหรือสินค้าอเมริกามากขึ้น เพื่อลดการขาดดุลการค้าหรือลดการได้ดุล เพราะฉะนั้นตัวนี้เองเนี่ยมันก็จะทำให้ในที่สุดเป้าของสหรัฐเพื่อลดการขาดดุลการค้า เพิ่มการจ้างงาน แล้วก็เป็นการสร้างความมั่นคงกับเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะทำให้ เศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยแข็งแรงและมั่นคงไปในอนาคตนะแต่เศรษฐกิจไทยเองก็ยังไม่รู้ว่าเราจะได้รับผลกระทบขนาดไหนนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องระวังคือเราเป็นอันดับสิบนะที่เราได้ดุลการค้ากับสหรัฐ อันนี้เองเนี่ยก็อาจจะต้อง ประเทศไทยอาจจะต้องมีการเปิดตลาดให้สินค้าสหรัฐเข้ามาได้มากขึ้นนะหรือมีการซื้อของหรือซื้อสินค้าของประเทศสหรัฐมากขึ้น เพื่อลดการขาดดุลค้าของสหรัฐนะหรือลดการได้ดุลการค้าของเรา อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราคิดว่าคนที่ได้เนี่ยดอลลาร์น่าจะได้ดอลลาร์น่าจะแข็งตัวขึ้นนะฮะแข็งมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็เศรษฐกิจที่ได้ดุลการค้ากับสหรัฐมานานเนี่ยอันนี้จะเป็นผู้เสียนะไม่ว่าจะเป็นยุโรปแคนาดาเม็กซิโกนะครับ อาจจะเกาหลีใต้ด้วยซ้ำนะฮะแล้วก็ อาจจะเวียดนามนะประเทศที่เป็นฐานการผลิตให้จีน ก็อาจจะโดนได้รับผลกระทบถ้ามีการ ประเมินแล้วว่าอันนี้มันเป็นการย้ายฐานการผลิตมาจากจีน แต่ในที่สุดคือก็ยังเป็นสัญชาติจีนอยู่ อันนี้ก็คงได้รับผลกระทบนะครับ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ